มาดูกันครับทอง matchday 200 ทองจะแตกหรือเปล่าครับ มากดเลย แชร์5วินะครับ มาดูกันครับ มาหรือเปล่า สีชมพูมาแล้วครับโอ้โหครั้งนี้แตกเหมือนเดิมครับสูตรเดิมครับ มาลุ้นกันครับว่าจะเป็นใครครับสูตรเดิมแตกครับทุกคนครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ก็วันนี้จะมาส่งท้ายนะครับหลังจากที่เมื่อวานผม ได้ stream สดแล้วก็เก็บไว้200ทองไว้เปิดทำคลิปนะครับ ก็ หลังจาก stream เสร็จประมาณ1ชั่วโมง2ชั่วโมงนี่แหละครับผมก็เลยได้ทำคลิปครับแต่ผมยังไม่ได้มาตัดต่อครับวันนี้ผมก็เลยจะมาตัดต่อให้ทุกคนดูย้อนหลังนะครับ ในการเปิดแพ็คแมนยูส่งท้ายครับ200ทองครับมาดูกันครับทุกคนครับตอนนี้ผมก็เปิดสเกลล่อก่อนนะครับเป็นการเปิดสเกลตำนานล่อก่อนนะครับ ก็อยากให้ทุกคนดูนะครับใช้สูตรเดิมครับ200ทองจะแตกหรือเปล่านะครับ ตัวนี้เป็น ID สำรองนะครับในการจะใช้เปิดนะครับส่วน มาคาแรดฟอร์ดที่แตกไปนะครับก็เป็น ID หลักนะครับ มาดูกันครับเดี๋ยวผมขอเปิดสเกลล่อ สัก 2-3 ครั้งก่อนนะครับอีก1ครั้งครับ มาเปิดสเกลมาเลยครับ มาหรือเปล่า ตำนาน โอเคครับ เข้าทางแล้วครับตำนานไม่ออกเราก็จะทำการเปิดต่อเนื่องเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่ยาวนะครับอยากให้ทุกคนติดตามชมอีกสักนิดครับไม่ยาวครับ มาดูกันครับขออนุญาตลบนักเตะสักครู่ครับ ลบแล้วเราก็จะไปเปิดตรงที่แพ็คแมนยูเลยนะครับ นี่ครับ โอเคเข้าไปเลย เหลือ17ชั่วโมงนะครับเราเปิดเมื่อวานครับแต่วันนี้เราเพิ่งทำคลิปครับสูตรเดิมนะครับก็คือจะ กดไปที่กิ๊กแล้วก็กดไปที่แรดฟอร์ดนะครับ อีกครั้งหนึ่งก็คือเช็คข้อมูลไลออนกิ๊กครับ แล้วก็เราจะกดแช่5วินะครับ มาดูกันครับทอง matchday 200ทองจะแตกหรือเปล่าครับ มากดเลย แช่5วินะครับ มาดูกันครับ มาหรือเปล่า มาโอ้โหไม่ออกครับ100ทองแรกผ่านไปครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เราจะเช็คว่าสูตรเดิมยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับ เป็นใครครับเอริกไบยี่ครับตัวนี้ครับทำเข้าประตูตัวเองครับในแมตช์ที่แพ้แมนซิตี้ 2-0 ครับมาเลยครับสูตรเดิมครับ ทอง matchday 200ทองจะแตกหรือเปล่านะครับครั้งนี้200ทองครับที่เล่นมาได้นะครับ matchday ครับ สูตรเดิมกิ๊กแล้วก็แรดฟอร์ดแล้วก็เช็คข้อมูลที่กิ๊กครับมาครับเช็คข้อมูลครับ เช็คข้อมูลเรียบร้อยครับ กดไปเลยครับ ตรงนี้ก็กดไปเลยครับ กดแช่5วิครับ มา จะมาหรือเปล่าครับ มาดูกันครับ มา สีชมพูมาแล้วครับ โอ้โห ครั้งนี้แตกเหมือนเดิมครับ สูตรเดิมครับ มาลุ้นกันครับว่าจะเป็นใครครับ สูตรเดิมแตกครับทุกคนครับ มาเป็นใครครับ มาคาเลฟฟอร์หรือเปล่า เป็นโอ้โห แบบนี้น่าจะเป็นไมเออร์วินครับ เพราะว่าแรดฟอร์ดจะผิวสีนิดนึงครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ไอคอนแตกก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับสำหรับงบ 200 ทอง matchday นะครับ ทองฟรีครับที่เราเล่นมาครับ โอเคครับ ทุกคนคิดเห็นกันอย่างไรนะครับ ฝากทุกคนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ครับ ขอให้ทุกคนเปิดได้ไอคอนตัวที่ต้องการด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ